วันนี้แม่อุ๊ยจะพาเที่ยวตลาดนัดค่ะ
สวัสดีค่ะ มิงกะลาบา เหมยซู สบายดี วันนี้แม่อุ๊ยพาเที่ยวตลาดนัด
วัดสมบูรณ์วนาราม
ใกล้วัดสมบูรณาราม
มีหลังคาโบสถ์สามสีธงชาติไทย
ตำบลสะท้อนนะคะ
วัดสมบูรณ์
อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองค่ะ
ราม
เขตติดต่อกับอำเภอสัตหีบนะคะ
วัดสมบูรณาราม
หลังคาโบสถ์เป็นสีธงชาติ
สำนักท้อนบ้านฉาง
สวยงามมากเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเที่ยวตลาดนัดกันค่ะ ตลาดนี้จะอยู่ใกล้กับวัดสมบูรณารามนะคะ ตำบลสำนักท้อน อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองค่ะ เป็นตลาดที่กว้างใหญ่มากเลยนะคะ มีสินค้ามือสอง เสื้อผ้าและกับข้าวขายค่ะ มีกับข้าวหลากหลายให้เลือกซื้อ แม่อุ๊ยก็ชอบที่จะมาเลือกซื้อกับข้าวที่นี่ค่ะ มีของกินอร่อยอร่อยเยอะเลยค่ะ จะห่างจากวัดประมาณ 500 ถึง 700 เมตรนะคะ
นี่เนี่ย ผมไม่โกหกผมเลยครับ
เดินนิดเดียวค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงแล้ว
ว้าว ผ้าพันเต็ม
มีผู้คนเยอะแยะเลยนะคะ เดินซื้อกับข้าวจับจ่ายใช้สอย แม่ค้าก็วางของขายตามรายทางก็มีค่ะ เดี๋ยวแม่อุ๊ยจะพาเดินไปชมตลาดมือสองก่อนนะคะ แล้วค่อยซื้อกับข้าวกลับบ้านกันค่ะ
จะเดินเหรอ
ก็ไม่ก็ไม่
เอาเดินเข้าไป ตลาดใหญ่เลย
เดินเล่นตลาดนัดก่อนนะคะ แล้วค่อยซื้อกับข้าวกลับบ้าน เป็นการตกลงกันจะได้ไม่ต้องหิ้วของพะรุงพะรังค่ะ เดินสบายๆค่ะ
พี่โอ ซื้อเสื้อนักศึกษา
หืม
ไป
ใช่
ขี่มอเตอร์ไซค์
ตัวไหน
นี่ไงครก
ใส่ได้หมดแหละ
ครกที่นะแฟมอยากได้
อืม
อ๋อมีตุ๊กแกด้วย
ไปไหนที่หลัง
ครกหินเล็กไอ้เท่าไหร่
นะอยากได้เล็กหรือใหญ่ เล็กเหรอ
อันกลางกลาง
จ้ะ
อันกลางกลาง
อย่างนี้เท่าไหร่
นั้น400
อ๋อราคาประมาณนี้
โอ้ยอย่ามาใส่แต่เอาใส่
แถมสากปะ
ครับ
อ๋อ400แถมสากปะ
เออไอ อะไรแสนสาร ลูกเล็กอ่ะ450
เออไม่แถม
เนี่ยนะ
เออ
สาก
โอ้ย
ไม่รู้นะ
เขาซื้อแถสากต่างหาก
เออ
บ้า
เขาไม่แถม
ตก 500อย่างนั้น
ใช
เนี่ย่ รอ
นี่300แถมฝากให้เลย
ค่ะมีคนอยากได้อยู่เดี๋ยวจะบอกให้ค่ะ
แค่เบอร์โทรไปดิ
มันอยู่ไหน
<laughs> อยู่แสมสารปะคะ
อยู่สัตหีบนู่น
อาอยู่แสมสารหรืออยู่ตรงไหน
ใช่ผมอยู่สัตหีบ
อ๋ออยู่สัตหีบ
เลยเข้าไป
อ๋อ
แล้วตลาดไอ้700 ไร่ไปป่ะ
700 ไร่ก็ลงบ้างไม่ลงบ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมานี่แหละ
ไปทั่วที่นี่มีคนมา
อ๋อเหรอคะ
อยู่ไอ้รูปเขาคอย
เขาพลอยอ๋อเขาพลอย ตลาดนัด ตลาดนัดบ้านบ้าน
มาแล้วจ้ะ สินค้าเกรดเอราคาลงคู่ละ12 บาท 100 บาทไหนจ้า ค้าคู่ละ
เป็นตลาดมือสองบ้างตลาดขายพระบ้าง ชาวบ้านเอาของมาขายกัน อยู่ที่ตำบลสะท้อนบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ อ๋อร้านนี้มีกะมัง ร้านนี้มีกะมัง
โอเครอรถน่ะ
กว้างนะเดินเดินวนไปตรงนู้น อ๋อร้านนี้ อุปกรณ์เครื่องครัว แอบดูรองเท้า
ไปได้ไหม สวัสดีค่ะได้สวัสดีเลย ไปสิหนูเอาเปิดบิน นี่ ไม่ใช่
โอ้น้องโอสวยไหม
เด็ก
นะ
รองเท้าเด็ก
เฮ้ยแม่ใส่ได้เบอร์
ไม่ได้หรอกเชล
บอกตรงๆดิเนี่ยว่ามาเนี่ยบอกตรงๆเลยคุณมาเนี่ยนะไม่ได้ว่าดีนะคุณมาเนี่ย150นะแต่ขาย200แต่วันนี้หนูเอาราคาเปิดเนี่ยวันนี้เอาราคา
พอซ่อมได้เราไม่ขายต่อ
ได้นะครับ
ไม่มีเลื่อยไฟฟ้า
ได้ครับ
เฮ้ยตรงนี้เย็น โหหมวกเพียบ
เสียดายจอยปอบ จอย
สินค้าเริ่มต้นจาก10 บาท 10 บาททุก
9 คู่ 100 บาทเชิญทางนี้เลยจ้า
เหมือนกันนะป๋าสามอันนะ ผมมาลงให้ป๋าได้
ว้าว
มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ
กระเป๋า
ถุงเท้าเกรด
USA
ราคาโรงงานคู่ละ2 บาท9 คู่100 บาทเท่านั้นจ้า ถุงเท้าราคาถูกคู่ละ12 บาท9 คู่100 บาทเชิญทางนี้เลยจ้า
พ่อค้าแม่ค้าก็อัธยาศัยดีนะคะ
มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ
พูดจาคุยกัน
โอ้ยตรงนี้เย็น
ต่อรองราคากันสนุกสนาน
100 บาทเท่านั้นจ้า
ตรงนี้เย็น
พาเพื่อนๆเดินชมค่ะ
ถูกเท้าราคา
ถ้าเพื่อนๆอยาก มาเที่ยวก็ลองแวะมาได้นะคะละแวกระยองนี้ค่ะ
ตรงนี้เย็นมาก
ใกล้ๆกับสัตหีบเลยค่ะ มีเสื้อผ้ามือสอง เครื่องไม้เครื่องมือทางการช่าง แล้วก็มีพัดลมแอร์เย็นๆค่ะ
นี่โอ้ดูโซนตลาด โซนตลาดของกิน
นะมันบัว
รู้ว่าไอ้ลงไปนั่งนาน
แม่อุ้ยก็พาเดินจนมาถึงโซนของกินแล้วนะคะ มีอยู่ 3-4 ล็อกใหญ่ๆมากๆเลย ของกินเยอะแยะเลยค่ะ แม่อุ้ยก็จะแพนกล้องให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เผื่อเพื่อนๆอยากทานก็แวะมาค่ะ โซนตลาดของกินเยอะมาก คนก็เดินเยอะแยะมากมายเลย จับจ่ายใช้สอย มีหมูมีผักนะคะ และมีกับข้าว นู่นขนมปี๊บก็มีค่ะ ปลาซาบะน่ากิน มีไม้กวาดขายด้วย โอ้ยคนเยอะมาก ระเบิดอีกแล้ว นี่ไงเขา
ใช่ไหม
วัตถุ โอ้ยเยอะแยะอลังการ ยังมีอยู่เลย
เออปลาจ่อมมีไหม
ดูก่อน
ปลาจ่อม
ปลาจ่อมไม่ค่อยมี มีแต่น้ำพริก
ปลา
อ๋อ
ไหนปลาจ่อม
จ้ะ
อ้าว
อ๋อ
มองไม่เห็น เอาครับ
ผมไม่มาจ้ะพี่
ถึงหนึ่งเอ๊ะเอาผักกันไหม
ผักหัวพี่จ้ะ
มีแล้ว
ผักนี้แล้ว
ซื้ออะไร
ไปซื้อหมู
คุณยายก็อยากจะกินน้ำพริกปลาจ่อมนะคะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะปลาจ่อม
110
มันจะทำจากปลาซิวตัวเล็กๆแล้วก็เอามาหมัก
เดียว เอาทั้งโลเท่าไหร่คะ 190
ไว้เก็บไว้กินได้นานเป็นวิธีถนอมอาหารนะคะ
สามชั้นโลเท่าไหร่จ๊ะ
แม่อุ๊ยจะได้ซื้อหมูเพื่อไปทำหมูแดดเดียวด้วยนะคะ
190 จ้า หมดร้อยเนาะ
อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ จำ
ไปตอนนี้หน่อยได้จ้ะ 190 ฝรั่งจะ
เออขาหมูน่าสนใจสนใจครับ นี่ถุงครับ
ไหนดีคะ
นะครับขาหมู
นี่มันตีนไก่เนาะ
ใช่ค่ะ
ขาหมูดีกว่า
เอาขาหมูหนึ่งถุง
เอานี่50อันนี้รวม100
เอา50ก็พอ
อันนี้ อันนี้ราดข้าวไปแล้วอันนี้ใส่กล่อง
ใส่หน้าตาเนี่ย
ข้าวขาหมู เหมือนกันนะเนาะ
เหมือนกัน
นี่นะครับ นี่
แก้วแหวนเงินทองก็มีมาขายนะคะในตลาด ผู้คนจับจ่ายใช้ ของกันเยอะเลยนะคะ
อะไร
แม่อุ๊ยก็ได้ปลาทูอีก1เข่งค่ะ คุณยายอยากกินปลาทูก็เลยซื้อปลาทูนะคะ
ตอน
ดอกไม้ไหว้พระวันนี้เป็นวันโกนไหมคะ
ได้แล้วเดี๋ยวเรา
อันนี้แม่อุ๊ยก็ได้ขนมปังสังขยาเป็นขนมหวานด้วยนะคะ ถือกันจนเมื่อยเลยค่ะ อันนี้เป็นหมูแดดเดียวแต่แม่อุ๊ยไม่เคยลองซื้อกินนะคะ
บาท3อย่าง 5 ครับ
นี่เขาทอดไก่ค่ะ
นะเทรวมกันนะครับเดี๋ยว
โอ้ยกับข้าวเยอะแยะมากมาย เมนูในแต่ละวันนี้เรา
30 บาทครับ
เอาเลย
คิดกัน จะกินอะไรดีนะจะกินอะไรดีนะทุกวันเลยค่ะ
เนื้อไก่อันเดียวอยู่นี่นะครับผมจานละ 20เนี่ยข้าวเหนียวไหม
อันนี้แม่อุ๊ยก็ซื้อไก่ไปฝากเคอร์เรตด้วยนะคะ
ไม่เจอนานอยาก จริง
เออ
อืมนะ
เธอไม่หมด
ครับจานละ20อย่างนี้นะครับ
เอา ตีใส่กุ้งทอดก็จะไม่เจอ ปลาอยู่เนี่ย เนี่ยดูยัง
ได้ยินได้นะครับ
แม่ค้าหยุดหลายร้านค่ะ เพราะว่าเขามีงานกฐินในวัดกันนะคะ
ไก่ให้ยาย
แม่ค้าหยุดไปทำบุญหลายคนหลายเจ้าเลยค่ะ
ข้าวมันไก่ให้ยาย
เจ้าอร่อยที่แม่อุ๊ยเคย
ของครับเชิญครับ
เอาข้าวมันไก่กล่องนึง
อยากกินก็ไม่มานะคะ อดกินเลย อยากกินยำขนมจีนเขาทำอร่อยมากเลยค่ะ
บัวยังมีขายนะ
ต้องให้ไก่
ดูก่อนนะครับ
ค่ะ มีไหมต้มแซ่บหมูค่ะต้มเล้งหมูนะคะปลาต้มต้มยำค่ะ ต้มยำ
อุ้ยหล่นหมดแล้ว
แซ่บ ไป
ไอซีกับพี่วัดก้อนแล้ว
ได้ เอ้า ใส่ต้มเล้ง ก็
ไปตีกันก้อนนะจ๊ะ
ยำ ปลา ได้
ต้นไม้กันจ้า
มาเลยค่ะ
อืมใช่ แกงส้ม
แกงส้มไม่มีมัน
เนี่ย
อะไรยำไส้อ่อน
ราคาเดียว
จ้าไส้อ่อนกับลิ้นหมูรวมกันเราขายมายำอะไรทั้งหมดเป็น100นะคะ
ร้อย ดูให้ดูแบบ
100
ครับ
เห็นไหม
อันนี้เมื่อคืนไม่จับกระสือได้ไอ้ไส้ไว้กันเลย
กินข้าวผัดเจ้า
ยับ
กันเนาะ
จะไปสีได้ไปไหนวะ ได้หมด
พ่อค้าแม่ค้าก็ต่อรองกับลูกค้านะคะ เสียงพูดคุยกันสนุกสนานในการซื้อขาย
ข้าวโพดไปแทะเล่นซะแล้วโอ้
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปแม่อุ๊ยค่ะ แม่อุ๊ยพาเดินตลาดก็
ได้ครบแล้ว
2 บาท 9 คู่
ท้ายคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามชมในคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อุ๊ยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
โมจะกินอะไร ปลาช่อนปลาช่อนตากแห้ง
สำหรับการเดินเที่ยวตลาดของแม่อุ๊ยวันนี้ก็
มีน้ำพริกแมงลอ
แล้ว
จบลงแล้วจ้า
ยายทำเอง
แต่ลืมบอกไปค่ะ ตลาดนี้มีทุกวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลาบ่าย
ขายถุงละเท่าไหร่คะอันนั้น 50ค่ะ
2 โมงจนถึง 2-3 ทุ่มเลยค่ะ
ยายทำเองค่ะของอุทัยอ๋อของอุทัยเหรอ
มีทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ของอุทัย
ถ้าเพื่อนๆอยากแวะมาซื้อ
ของอุทัย อ๋อ